The monsters you shepherd. We suffered your cruelty. Now, pray for our mercy!
ไม่ว่ากัน
Yes man ชื่อคุณ
ฝนตก4
man
เม็ด
ก็ยังจะเอาปืนกันมาคุณเนาะ
เล่นปืนระวังครับยิงไม่ออก
กระสุนหมดไวไม่ออก
แฮร์รี่พอตเตอร์
เราชอบแฮร์รี่มากคนนี้
แฮร์รี่
ไม่โหลดด้วย
กำลังเป็นพ่อมดอยู่
อืม
อ้าวโหลดเสร็จแล้ว
โหลดเสร็จหรือตัดออกไปแล้ว
จะโหลดเสร็จหรือโหลด นั่นเลย
เพื่อนไม่รอ
แบบไอ้คนนี้ไม่อยู่แล้วตัดแม่งนะ
อืม
ไม่ขึ้นเล็บนะ ไม่ขึ้นเล็บแปลว่าได้
ขึ้นตายปะล่ะ
ขึ้นตายครับ
ขึ้นตายก็ยังไม่เข้า
แฮร์รี่พอตเตอร์
ไม่โดน
เอ๊ะยิงอะไรมันใกล้สุด
ออก
ปุ๊บ ว่าจุก จะยิงไหมยิงไหมยิงไหม แจ็คเบาหน่อยแจ็ค
อะไรนะ
นะเสียงเข้า
ผมมีเสียงนะ
แล้วไม่ดี
เสียงผม60%นะ
ลำโพง
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะอยู่ตรงนี้
อะไรไม่โดน
ยิงฟรีดีครับ
โอ้ย แบบนี้
ไม่ลงเลยนะตอนนี้
มีแอสซัสซินฟรีหน่อย
อะไรนะ
โอ้โหสองกระบอกยิงพร้อมๆกัน โดนยิง ยิงได้อะไรวะเนี่ย
กันไหมไม่กันนะ เตะไม่ค่อยดี แรก
แตกแล้ว
ตัวอะไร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 
แต่มันขึ้นมาจากไหน
ไม่มีตัวไรนี่
ไอรอนกำลังวิ่งขึ้นมา ไอรอน2
อืม
ไอรอนที่3
ไม่คุ้มมาถอยดีกว่า เจอไอรอนไม่คุ้มเนี่ยไม่คุ้มเลย
ตลอดเพียบเลย
ไม่คุ้มเลย
<chuckles> เอา unit วิ่งไปปีนเลยครับ <chuckles> โอ้
โอ้เชิดเชฟ
เก็บแล้วเร็ว เอา unit รีบวิ่งไปปีนบันไดก่อนเลย
เอฟละเอฟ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 
ใครจะหนีอ่ะผมเอา unit ไปตีบันไดแล้ว หนีแล้วเจ้า
ทีนี้ก็รีบหนีเลยยิงกดให้อยู่
ไปเรื่อย
หนีแล้วเจ้า จะเข้าสะพาย อีนี้อีนี้หนีแล้ว
อินี่ชินายเชื่อไปแล้วจ้า
อีนี้เห็นแล้วไม่น่าไว้
อ่าตามสิลิ้นเปรี้ยเลย8 เมตรไทย
นี่ยังไงก็ไม่รู้แต่ว่าขี่บันไดแล้วตีมันจะไปไหม
ผม จะเอาไปวางไว้บี
ไอรอนเฮ้ย ไม่ไปตี มันไม่ได้ไปสี่เว้ย
กลับแล้ว
พี่แชมป์ถูกว่าพี่จะบอกพี่แชมป์ถ่วงตรงนั้นอีกหน่อยพี่เดี๋ยวผมจะยิง
อือหือ ไม่ทันละ
เกิดคดีฆาตกรรมเกิดขึ้น
ไม่ได้ละไม่ยิงละไม่ยิงละ กดโคตรหนักเลย มันได้ซีแล้วมาเอาซีแล้ว
สี่ สี่เหยียบแล้ว
โอ้เชิดนั่นเอายูนิตมาบีบอย มันน่าจะเอาฮีโร่มาอย่างเดียวมั้งวิ่ง
ไปจุ๊บดิ
ใช่
ข้าม
แป๊บจุ๊บดิ
ผมว่ามี
เดี๋ยวผมเกิดลงไป
มี unit ด้วยเหรอ
ไว้ข้างบนครับฮีโร่แมนเดียวฮีโร่แมนเดียว
ฮีโร่อย่างเดียวไปเลย ซับมา
รีบ
มาดิมาดิมาดิไอ้ง้าวมาดิอาชีพเดียวกัน
ไปจุ๊บเลย
ซัดซ่ามันอยู่ไหนอะ
นี่นี่นี่
วิ่งมาแล้ว ออกกลางมาหรอ ไหนลงมาแล้วลงมาแล้ว
อะไรอะไร
ช่วยเหลือช่วยเหลือเพื่อนเพื่อนกำลังโดนลุม บีโดนโลข้างบน ข้างบนหนักอยู่
ไอ้เชี่ย Berserk หายไปอย่างรวดเร็ว
ขบวนหนัก
มันไม่ใช่เมตานะต้องทำใจ
โอ้โหตายกูตาย เหี้ยสองคน ตายกลับบ้านเรา
ไอ้นัดตรงนั้นมีทหารอะไรพี่จะเปิดประตู
ผมมีหมาเต๋าอยู่แล้วก็ตรงนั้นมันมีมาร์คคานอยู่
แคมมา ของมันอ่ะของมันของมัน มาคานนะ
มีหมาเต๋าฝั่งมันมีมาร์คคาน
นะคะกำลังวิ่งมาแล้วกำลังเข้าบี
ไปแล้ววะ
มีมาคานหนึ่ง ตัวอื่นยังไม่เห็นนะ
สะพายบนเหยียบด้วย
ต้องการเพิ่มเติมอย่างด่วนจีเพราะถ้ามันมาสองกองนั่นแหละเหมือนที่เราเทสอะพี่ไม่ไหว <laughs> กันหมด8 เมตร8 เมตรมี8 เมตรมา
อืม
แป๊บนึงปาร์เกอร์
ผมเห็น8 เมตรผมเห็นนิด
ปาร์เกอร์กำลังเอามาเดาไป
เอ้ยโอ้โหเยอะมีหมาเต่าด้วยหมาเต่าเวนิสมาคาน
มาให้มันมา
นั่นแหละ
หมาเต่าเวนิสมาคานตรงบีนะตรงบีนะ
เดี๋ยวเวนิสจะเปลี่ยนเวนิสไปช่วยแล้ว
ไอ้เชี่ยเข้าแล้ว
เฮ้ยทำไมเปิดประตูอ่ะเอ้า
เรียบร้อยแตกโอ้โห
ทำไมเปิดประตูล่ะ น้องเข้าใจทำไมเปิดประตู ในเมื่อบอกว่ามันเยอะ
เรียบร้อย นึกว่าปาร์เกอร์
เดี๋ยว จะเอาเวนิสไปช่วย
ผมก็ไม่ได้รู้ผมมาปุ๊บประตูมันก็เปิดอยู่แล้ว
ตะกี้บอกอยู่ๆก็เพียบเลยบีบอยทำไมท่านถึงเปิดประตู
กำลังจะเอาเวนิสไปช่วย
ใครเปิด
ตอนนี้มี 8 เมตรกับหมาเต่าคันหน้าประตู
ใครเปิดสารภาพมาซะดีๆ
ไม่รู้ ผมไม่ได้เปิด
ผมเปิดไปตั้งนานแล้วนะ
ผมเพราะว่ามันทำไมแบบมันชาร์จ
ไม่เห็นหรือไง
ผมเปิดไว้นาน
เข้าไปเลย
กูเปิดอยู่
แล้วอ่ะ ผมเปิดตั้งแต่ผมมาอยู่คนเดียว
เพราะตอนแรกมันปิดผมก็ว่า
ตอนแรกนึกว่าปาร์เกอร์จะวางนี่ผมเอาปืนไปเลย สักพักหนึ่งก็
โอ้ยจะวางยังไงตรงนั้นวางไม่ได้
4 เมตร
จริงๆก็ขยับนั่นแหละไม่ทันมันชาร์จมาก่อน
ปืนมันยิงหลังแตก หมาเต่าใครอยู่ตรงบีใครมาหน่อยก็ได้นะมันโดนปืนยิงอยู่ มีไหมไม่มี
สรุปกันไหนนะบีหรือซี
ปืนอะไรวะปืนฝรั่ง
บีผมกันอยู่นะตรง ซีกับสปายตรงนี้
อ๋ออยู่ข้างๆ
ซัพพลายซัพพลาย
ไปแย่
ซัพพลายครับ
ทิ้งไว้นิดไว้ด้วยกันจะไม่ทับไปช่วย
สุดท้าย
ตัวกราฟสนามมากราฟสนาม ไปแล้ว
ดูน้องหมาว่ะมีคนเล่นโดนน้องหมายิงรัวเลย
อุ้ย ไปไหนแล้ว
ชิบหายแล้ว
แชมป์ฟาดฟาด
สวยครับ
8 เมตรอะไร
นัดเป็นไงบ้างเป็นไอพี่ยังอยู่ดีอยู่ปะ
กำลังดีอยู่พี่กำลังดีกำลังดี
ผมมัน damage ขึ้นแล้วนะเดี๋ยวดู
ใช่ใช่ใช่ได้พี่มัน ตั้ง formation ไหม เฮียน
มันก็เวนิสแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่แต่ตะเกียบมันเอาตัวอื่นมา
หัวใจ
ผมนิดหน่อยผมก็เลยผมเลยเจ็บ
โอ้โหโดนอุ้มเลยหน้าแหลมเลย เอ๊ะ
มันมีธนูหมาเลย
แหลมไปไหน
โอ้เข้าไงอ่ะ
ตรงนี้มันแน่นมากใช่ใช่มันมีธนูหมา โดนพอยับเลย
ใครมีฮิวบ้างครับ ขอฮิวหน่อย
เฮ้ยไงวะ
โอ้โหไม่ได้ช้า
เดี๋ยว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 ใจเย็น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 
ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว ล้มล้มล้มมันล้มมันล้มซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย มันจะตายมันจะตายหนึ่ง
เฮ้ยผมแย่
จะซัดไหมอ่ะ
โอ้โหแม่งกูคนเดียวมึงพุ่งใส่กูเลย
มีใครอยากซัดไหม buff damage buff damage
เดี๋ยววินิจแทงให้เอา10 วิเนี่ยจะบินละวินิจไล่แยงละ
มันมีน้องหมาน้องเต็ม
เอาวินิจไล่แยงละ
กูไปแล้ว
ได้ผมชานะผมชานะผมชานะ
ผมมีรถ damage
ไอน่าจะแตก
ชาแล้วชาแล้วซับซับซับ
อืม ลดให้จึงหนึ่ง
อืม
เวนี้ไม่ตั้งเวนี้ไม่ตั้ง
วินิจแตกวินิจแตกวินิจบิน
เวนี้ไม่ยอมตั้งเวนี้ไม่ยอมตั้ง
วินิจบิน
ซัพพลายแตกนะจ๊ะ
สะพายกลางสะพายกลางแตกสะพายกลางแตก
ทำนะ เดี๋ยวมันรอดได้ supply โดนนะ
ซัพพลายเดี๋ยวผมเอาม้าไปนะรอม้าวิ่งมาอยู่ในแม่ง100
มาเลยมาเลย
เมตร
เอ้ยมันปีนมันปีนมันปีน เฮ้ย hitbox มันยังไงวะเนี่ยโคตรเหี้ยเลย
ป่าเดาเต็มเลย supply แม่งเอ้ย
เราวิ่งกลับเราวิ่งกลับ เอ๊ะงง hitbox มันอ่ะมันฮิตเยอะมากเลยนะแต่มันโดน skill หมาเต่าเร่งอยู่อะ
เดี๋ยวผมชาร์จแป๊บนึงแป๊บนึงจับเวลาแป๊บขอเรียง วางตำแหน่งอ่ะชาร์จได้ชาร์จได้ชาร์จได้แค่นี้แค่นี้ดันแน่
ได้นะเดี๋ยวไอ้ตรง B
ไปสโบไปพร้อมกันสโบไปพร้อมกัน
ได้ครับผม
ตรง B ผมขอกลับไปฮิวหน่อย
ผมเจ็บเหมือนกันวะ แต่มันก็หมดนะชาร์จได้ตัวนึง
ถอย
ไอ้บน
บิน
มันมีตัวอยู่บนหลังคา
กลับไปฮิวว่าผมจะไปดูมัน
แล้วมันมาเว็บสองวะ
เจอแล้วเจอแล้วหนึ่ง enemy spotted
เข้าบีแล้วปะ บีโล่งบีบีไม่มีคนบีไม่มี
พี่ผมกำลัง เอาเลือดไปเจิมอยู่อ่ะพี่เลือดผมหมดอ่ะ
โอ้
ตั้งแต่ตอนนั้น
ย
อุ้ยผมแตกผมจะแตกโดนตัวอะไรวะ
ธนูก็
เชี่ยม้าหรืออะไรอ่ะแต
มีขอบีครับขอบีครับ
กมา
ครับ
บีมาเผาแล้ว
อ้าวผมเอา unit มาเติมเลือดแล้วดิ
ฮังการีมาครับ
เอา unit มาเติมเลือดแล้วเดี๋ยวกำลังเกิด17วิ
มีเดียนเชื่อ
ไม่จ้า ไม่มีจ้า ออกชาร์จ
บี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 
เดี๋ยว
เรียกเพื่อนให้ละ
บีเดียน
อันนิดนึงนะผมมาแล้ว
อืม
C C C มี C มีเนียน
โอเคเดี๋ยว
C มีเนียน
บี
โอราจิไปไหน
ผมวิ่งกลางแล้ว
อ่า อืม
ซี
ด้านขวาเห็นเมาเห็นเมาโบ
เห็น
จะแตกแล้ว
โอ้โหใจเย็น ผมไม่ได้ตามนะ เมื่อกี้ผมบังคับม้าอยู่
สตามิน่าหมด
อ้าวซีโมซีแตก
เอ้ยอะไรอะไร What the hell
เหวยเหวยเหวย
โหคนเดียวเล่น
มันไล่มันไล่
ปวดเลยวะ
ซีมีคนไหมมีอยู่
บีเยอะ
มาเต๋ารอบี
ใช่ใช่ผม
มีม้าด้วย
มี Reaper อยู่โอ้โหถงบีชัดๆเลยว่ะ ดี
เยี่ยมเยี่ยม
นี่แต่ก็
เอ้ยสะพายโดน
บีเยอะแล้วจ้า
สะพายแตกแล้วจ้า
หายโดนอีกแล้ว
ตะโบจุกไว้ตะโบ ลองแตกนะโดนเราละ
โอ้ยมาดาวอีกแล
บีมยังไม่มีอะไรเล้ยบีอ่ะโอ้
ว
ช้าได้ช้าได้ช้าได้
บียังสบายเลยสะพายเยอะ
ตะกี้อะเยอะเลย
ร้อย
พายแตกนะบอกไว้ก่อนอาจจะเข้าบีสองทาง
อ่า บีเคลียร์บีเคลียร์
พาย
ผมว่ามันโถมซีไหมเหลือเวลามันเหลือน้อยผมว่ามันโถมซีชัวร์
โอ้
เอา unit ไปโถมสะพานเลย
ก็ลองดู หามันก็หมดเหมือนกัน
จะตายหายเฮียตั้งนานแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ ทั้งตัวเองทั้งเลือดตัวเอง
เนี่ยเดี๋ยวผมเอาไปถม
อ่า
สะพานด้านหลังเดี๋ยวกำลังไปแป้งหลังมัน
มันมาเนี่ยมันมาเยอะมากเลยอ่ะซีอ่ะ
ใช่ใช่ใช่มันได้สะพานแล้วไง ที่โดนอะไรวะโคตรเจ็บเลย
ไม่รอดแล้วผมไม่รอดแล้ว
หน้าถมตีแบบเอาเวลาก่อน
ยื้อให้อยู่
ผมกำลังป่วนสะพานไปอยู่
โอ้ อาแตก
เอ้ยริปเปอร์มาไปแล้วจ้า
โอ้โห แม่งเอ้ยโดน
ผมป่วนสะพานมันอยู่โอ้ชิตแตกแล้ว
มาดัก แตกแล้วแตก
ขอบีหน่อยครับ สามคน
ไม่เป็นไร
ปล่อยได้แล้วบีอ่ะวันนี้สะพายได้ตีแล้ว
มีอยู่คนเดียวมันมาสาม
ปล่อยได้แล้วปล่อย
ปล่อยเลยอ่ะ หนีไม่ทันมันแล้วเนี่ย เออ
พอจุดหนึ่งแตกอะต้องถอยเพราะมันเข้าสองทางเราแย่
อุ้ยมันไล่วะ
มันต้องเอามันต้องได้เวลาตัดทหาร
ผมหมดแล้วยูนิต
ตายว่ะ
unit มันตายเยอะเลย
พอๆกับเราครับ เหลือพอๆกับเรา
ห่างกัน100อะ unit 800 700ถ้ากันดีๆก็อาจจะได้
สุดท้ายเราเสียเปรียบมันเก็บได้หมดเลย
ไม่รู้เลย ผมเอา 8 เมตรค้ำหลังให้ได้อะไม่ให้มันแทงเข้ามา เอ้ยยังเหลือมาต่อด้วยวะ เดี๋ยว แล้วก็ตาย พอมาต่อฟิตดูหลังให้ได้
ท้ายมันแคปยับ
5 นาที เฮียด้านหน้าโล่งเลย ปิดด้านหลังด้านหน้าโล่ง เรียกตั้งหน้าไม้ด้วยว่ะโอ้
ตั้งให้แล้ว
เลด มันตั้งหน้าไม้ตรงกลางเลย
นู่น
เออขยับไปไหนดิ เคมอเอ้ยมันมีหน้าไม้นะ
อุ้ยโดนอะไรวะ
เจอลินตามด้วยเจอลินตาม
หายหมดเลย
เนี่ยเคมอไม่ชอบเคมอ แพ้เคมอ มาต่อผมจะแตกภายในไม่กี่วิ
เติมให้เติมให้
ต้องการเสริมกลางก่อน
เติมให้เติมให้เรา damage ให้หน่อย
ว
เรากำลังจะแตกใน
ลบ damage ไม่ล้มด้วย ตัวเทปนี่ ไหนมีตัวแหลมไหม
ต้องระวัง เดี๋ยวผมเอา8 เมตรไปตั้ง
ไม่มีใครกันหลังเลยว่ะ
เนี่ยเดี๋ยวผมเอา8 เมตรไปกันเลย
เดี๋ยวผมเอามาเราไปอยู่นะ
กำลังเบิก เอามาเต่าขึ้นหน้าดีกว่าเพราะว่า8 เมตรผมขึ้นหน้าไม่ไหว
เดี๋ยวทำมาคน
8เมตรมันไม่ถึง
ได้ได้ได้
ขี้เสีย
ปาระเบิดนะครับถ้า
กำลังวิ่งกำลังมา
มีอะไรจะมานะ
คำปะเต
หาแล้วเหลือน้อยมัน
โอ้ยทำไมไอ้นั่นมันยิงแรงจังวะ ไอ้บั้งไฟมัน
ไม่หมด
ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว หน้าไม้แตก
เทป โอ้
จุ่มจำจุ่มจำ
มันมีเจลลินปลาตายมันก็ได้
เอาง้าวนี่แหละ ทิ่มมันลูก
เข้าวงเข้าวงเข้าวง
อือ
เอฟไม
อะไร
โอ้โหพี่แชมป์ตามดีจัดเลย
ออกอะไร
เอา yes man
โดนเทปอีกแล้วโอ้ย
ตาย บอล damage บอล damage บอล damage กันน้อย
แม่งเอา
มาเต้าหมดแล้ว
เข้าหลัง ulti แล้วเราก็แตก
หน้าหมดหน้าหมด
แน่
หน้าหมดครับ
ไม่มีเจลลินกับธนูมาจากปลามาจากสะพายใครจะมาเอาผมไหมเดี๋ยวผมเอาไม้ชนให้ก่อน
ผม
อะไรไม่ทับมาช่วย
เบรก 8 เมตรไว้อยู่อะที่ด้านหลังอะแต่โดนซอย
เอาแต่ไม่ทับมาก็ได้นะ จะเอาธนูกับเจลลินที่สะพาย
ผมเหลือแต่ปืนเนอะ
มันปลายับเลยนะปลาสอบยับที่ก่อน
มาเอาธนูมาซอย
จะเอาเองก็ได้วะ
900 900เข้ามาแล้ว
ผมตั้งสองก็บอกไว้แล้วข้างๆกันนะใครอยากใช้มันเลย แคนนอนกับบาริต้า
ยูนิตผมกำลังจะถอยภายในไม่กี่วิเฮ้ยเจาวลีนว่ะ พี่แจมบอกมา skill 2โจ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 
ข้างหน้าไม่มีตัวกันเลยนะ
25 วิผมกำลังจะคืนชีพ
อะไรยูนิตอะไรบ้างเนี่ย
ผมเหลือ 8 เมตร
มี ลองโบม้าสี่ดาวแคมอ ปืนจีนแล้วก็มาเดา
มีแต่ปืน
ออกมาแล้ว ไหนที่มัน
ลองบนหมดแล้วผมมาเก็บแล้ว
ระวังนะระวังระวังไอ
สวยงาม
ของจีนนะ เรื่องของจีน
ไม่รู้ทางอ่ะ
ผมเกิดแล้ว
อยู่ในรูเหมือนเดิมของพี่แชมป์ไปแล้ว
เก็บลองบนหมดแล้ว
ไปโดน
โอ้เรายังกันอยู่
แอมฟาดฟาดฟาด ไม่ทัน
ตรงกลางมาแล้วนะตรงกลางมาเดาวิ่งกลางมาแล้ว
แตกแล้วเออ หน่อย
เฮ้ยมาไงวะ
เกือบตาย
ค้ำหลังให้เหมือนเดิมนะด้านหน้าไหวไหมด้านหน้าไม่ไหวเดี๋ยว
มาทำไม ที่นี่
ค้ำหลังให้
เหี้ยอยู่ดูถูกใจ
ลด damage ไปทีนึงเคมอแม่งเกะกะ อืม มีตั้งหน้าไม้ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ผมจะแปลหน้าไม้นะ3 อันตรงนั้นนะใครจะไปเอาผมนะ
หน้าไม้นู่นใช่ไหม
หน้าไม้นะ ออกไปก็ได้ไปนี่มาหาแล้ว
ไปไปพี่
มาไปเพื่อนหน่อยสิ
เสียชีพแล้วพี่หน้าไม้แตกแล้วแต่เสียชีพ
ไม่เสีย
แต่หมดแต่หมดแต่หมด3
แล้ว
อัน
เจ็บหนึ่ง
ได้หน้าไม้หมดแล้วหน้าไม้หมดแล้วชนะแล้วเราชนะแล้ว
เออ
หรือเปล่า
แตก
อย่าตายเยอะอย่า
อย่างน้อยก็หนึ่งพันหมดแล้วมันหมดแล้ว
เออเสียชีพ
ตายเยอะ
หมดจริงมันหมดจริง unit หมดจริงเดี๋ยวแต่ฮีโร่ไล่ล่าไล่ล่า
ชีพเลย
มีไอรอนกับหมาเดาอยู่นะครับ
มีอยู่แล้ว
ผมมีไอรอนกับหมาเดาอยู่เดียว
ไอรอนไอรอนไอรอน
ยังเหลืออีกเหรอ
โอ้ iron เหลือเต็มเลยว่ะ ไม่ยอมมาใช้เด็ก เด็กพวกนี้
ได้เราไม่รับ4 ตัวครับเข้าบนรถ
ช้าหรือเปล่าไม่ช้าด้วยว่ะ
รับ4 ตัวเข้า
คนคุมมันตาย
ช้า
หัวเตีย
แล้วบอกว่ามันไม่ช้า
ด้วยไม่ช้าก็เป็นฐานปืนจ้า
ยัง คนคุมตายแล้วคนคุมตายแล้ว
เออคนคุมตายแล้ว easy
เหลือหมาเดาที่ไม่โผล่มาเลยเหลือน่าจะเหลือไม่กี่ตัว
เหลือหนึ่ง
อร่อยปืนจ้า ข้างหลังข้างหลัง
เข้านะ
ข้างหลังผมมี8 เมตรอยู่อ่ะ มันเอาอะไรเข้าอ่ะ
มีกระโดดข้ามไหม
มาอีกแล้ว
กระโดดข้าม
กระโดดข้ามหัว
โอ้ my god เด็ก
เนี่ยตลอด
เด็กคนนี้มันรู้เรื่อง โลแน่เลยว่ะนะ แชมป์เอ็มหรือเปล่าแชมป์เอ็มหรือเปล่าดูที่แชมป์เอ็ม
ว่า
ฉันเอง
เออ
โอ้โห
แต่คิวน้อยจัง
MVP
โอ้ยเกือบโล